นาโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะราหะโตสัมมาสัมพุทธสะนาโมพุทธายะพะพุทธาตัยรัตนยาน มณีโนภราศีสาหัสสาชุทันมาพุทโธธโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมาบูชาสังคาบูชาอาคีทานังวรังคันทังศีวรีจะมาเทระอาหังวันทามิทูระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมาสังคาปูเชมิ อิมินาสกาเรเณะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรเณะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรเณะสังฆังอภิปูชยามะอาราหังสัมมาสัมพุทโธพะคะวาพุทธังพะคะวันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพะคะวาตาธรรมโมธรรมังนมาสามี สุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆสังคังนมามิไม่ยังพันเตวิสุงวิสุงรักขัาธายาติสลลเนนะสหปัญจาสิรานิยจามาทูติยังปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขัาธายาติสลลเนนะสหปัญจาสิรานิยจามา ตาตียมงผีม่ยังพันเตวิสุงวิสุงราคณาทายาติสลเนนสหปัญจาชิรานยาจามาุ <c oughs> ทธังสละนังคาชามีธรรมังสละนังคาชามีสังฆังสละนังคาชามี ทูติยมีพูดทางสัลนางคาชามีทูติยมีทำมังสลนางคาชามีทูติยมีสังขังสลนางคาชามีตาติยมีพูดทางสัลนางคาชามีตาติยมีทำมังสลนางคาชามีตาติยมีสังขังสัลนางคาชามี ปาณาติปาตาเวรมะีสิกขาปัทังสมาธิยมิอธินาทานาเวรมะีสิกขาปัทังสมาธิยมิกาเมสุมิชาจาลาเวรมะีสิกขาปัทังสมาทิยมิมุสาวาทาเวรมะีสิกขาปัทังสมาธิยมิ สุราเมรยามชาปามาทฐานาเวรมณนีสิกขาปทังสมาธิยามิอิติปิโสภัตถวาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิจา,จารณสัมปันโนสุขตโรกาวิทุอนุตโรปุริสธรรมะสาริ ตาคาเทวมนุษย์นังพุทโธภระขาวเด็สวากาโตภระขาวตาธรรมสันทิิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนัยโกปัจจต่างเวทิตะโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตาริปุริสยุขานิอัตถาปุริสปุคาราเอสาภะคำวโตสาวกสังโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยทาคีเนยโยอันเชลีกรณิโยอนุตรังปุญญาเกตโรกัสาจ๊ ภาหุงสาหาสามพินิมิตาสาวทันตังคิเมคารังอุทิตโคระสเสนมาราทานาทิธรรมวิธีนาชิตาวารุนิโตตันเตจุสาภาวตุเตจิยะมังคารานิมาราติเร กามพิยุทธิเตสาภารติโครามปนาระวกรรมธรรมธาทยักขัดขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนิทกตันเตจุสาภาวะตุเตชิยมังคารางเกนาราคิลิงขาจวรางอติมาตะภูตังทัง กรรมเสนีวสุขาลุนันต์ังเมตตามุเสกวิธินาชิตวามุนิโทตันเตจุสาภาว่าตุเตชิยมังคาริภิกคิตตะากรรมติหาคสุขาลุนันต์ังทาวติโยชนะปังภุริมาระวันตตัง อิทีพิสังขาตามโนโชิตตวามุนินโทตันเตจะสาพาวะวตุเตชยมังคารานิกาตวานะกาจะมุทารังอิวะคาพิมิยาจินจายะทูทวจนณะชยกายามาเชฟสันเ,เ,เตนสโสมวิทินาจิตวามุน,น มังคารานิสัจจา,างวิหายามติสาสจกวาทะเกตุวาทาภิโรติตามะนังอติอันทะปูตังปัญญาปทิปัจลิตตุจิตวามนุนิโตตันเตจุาสาภวตุเตชิยมังคารานินันโทปนันท พุทธังวิปุ t h งไม่ทิ้งปุตเตนะเทระพุชเคณธรรมาปยันโตอิทูปเทสวิธทีนาจิตาวามุนิโทตันเตจิสาวาะว่ตุเตชยมังคารานิทุกขาทิติพุชเคณจุธาธาหะทั วิสุทธิ์ทุติมิทิปการพิธานะยะนาคเทนะวิธิอาชิตตวามุนิโตตันเตชุสอาภาวะตุเตชิยังมังคาระเนเอต้าปิพุทธชิยังมังคาระอาตคันทวายวาจโนทินทินเนศละเตมะตันทิตวานะเนกะวิ ปาทวานิโมกังสุขังอาจิขเมยยนโรสปัญโยมหากาลุนิโกนาโทหิตายสาภปานินังปุเรตวปาระมีสาปาปโตสังโพธิมูตะมังเอเตนะสาจวเชนะโหตุเตชิยมังคารัง ชยันโตโพธิยามูเรสาขยานางนามทิวาธโนเอวังตวกุยเชโยหิชยาสุเชยมังคาระอปาราชิตปัาลังเกสีเสปทวิโขคะเรอปิเสกสัพพะผู้ทานังอาคับปโตปโมเตร สุนัขตังสุมังคารังสุปาพาตังสุหุที่ตังสุขโนสุหุโตจาชื่อทั้งพัมมจาริสุปัทาขีนางกายกรรมมังว่าจากรรมังปัททะทีนางปัททะทีนางมโนกรรมมังปณิทีเตปัททะทีนาปัททะทีนานิกตวานรพันตัดเตปัทาคิีเน ภาวตุสาสพมังคลังลาคาตุศาสวเทวตาสาภามุทานุภาเวนะส,สัทธาโสตีาวันตุเตมพาวตุสาสพมังคลังลาคาตุศาสวเทวตาสาภามุทานุภาเวนะส,สัทธาโสตีาวันตุเตม ภาวตุสาพมังคลังลาคาตุสาปเทวตาสาพาสังคานุภาเวนะสทาโซทีพระวันตุเตนทรงฟ้าโมทรงนิภ้ทรงสินทาทรงสมุทรและงอากาศผู้ทธังแคลค้าธรรมังแคลค้าสังคังแคลค้าศัตรูภัยพาวิิน้าสัตาาน,นสตินาการโรปุปุสันโทสิโรมเช โมกะโรโกนะขามโนนะนาจิเตพุทธการโรกัสปพุทโธจัตเวเนเตห์ทักาโลสีสักกัญญบุรีโคตโมยกัคเนกาโรอริยเมตโยชิวะทิเตปัญจพุทธานามเมียงพุทธบูชามหาเตชาวันโตธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโพขาวโหอรหังพุทโธอิมิโซปะวานะมามิหังปัญจมาเลชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังประกาศเสติธรรมจักกังปวัติยเอเตนะสัร์จวเชนะโหตุเมชิยังมังคารุทธังธรรมังสังฆังจาริกันตังมรณะการปานาธิกันสารพัมกันกัน พุทธังอารหังจัง,งานางพาเวสัมปติชามิเมสัม,มุขาสภะาหาลติเตสัมมามุขายะและนางอาลหังอุตสลาธรรมมาสัมพุโทธโธทุสนโสนโมพุธายาปุตตกาโมระเภปุตตังธนกาโมระเภทนา,า,ทนาอาจิกายกายายาเทาวานางเปียตังสุตวา วิจิพิโสภะกวายามะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณงสุขังอากรางสุขโตนโมพุทธายะชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวหาหะนังจตุสจาสภังและสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาจวีสตินายกาม สัพเพปริกาไม่หังมัทเกเตมวิสาลาสีเสบริโตไมยห่งพุโทโธธัมโทมโทวิโรจเนสังโคบริโตไมยห่างมูเรสัพพะพพุนาครรมหาเทเยเมอรุรุโธสาลีพุโทโธเจทักคิเนโกทัญโยปิญิภา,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 าคัชมิคมโหคาราโนเจวะมะเกทัคขีเนสวาเนไม่หังอาสุมานันทาราหุโร กายสปโตมหานามูอุาสวาม,มาโสตะเกเกสันเตปิธิภาคัสมิงชุริอปภังกะโรนิสินโนสิริสัมปัโนโสพิโตมุนิภุโโมโกกุมารกายสโปเทโรมาเอสิจิตะวาทโกโสมัยหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุอากะโรปุณโองภูริมาโลเจอุปาลีนันทศิวลี เทราปัจัยเมชาตานาลาเตติิกามามะมเสสาจิติมหายเทราวิชิตาชินงสาวกาเอเตสิติมหายเทราชิตวัตโนโตชิโนรสาสลันตาสีละเตเชนังขมามเคสุสันติตาลาตานากุระโตอาสิทันิเนเมตสชุตกตังทาชาดทามชตัวอาสิวามีคุลิมาลกัง ขันธโมราเิตันจารตานาเดสุตกะกังอากาเสชันสอาชิเสสาปากรนต,ติตาชินานานาวุสัญญาสัยยตตปาการลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิรเชตุปัฏฐาอาเสสาวินายยาตัวนาตชินเจตจสาวาชัชสโตเมสกิจเจนะสาัทธาสาวุทภปเจเล ชินาปัญชะมจชันทีวิหังตังมหิตะเรทธาเรตุมันสเปเตมหาบริษัทสภาอิเจวะมันโตสุกุโตสุตโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาสังโคสังฆานุภาเวนะชิตันตรลยโยสัทธามานุภาวะปาริโตจารามิชินาปัญชะเลติ นาอานาอูนาแมมาอามาอูมานาอานาอามาอาอูอูนาอูมาอาอาอิติมามมีมามูลพุนมามีมามะมานามาพัทักยาสานุภาวโตยาขาเนวทเสเติพิงสนังยังหิเจวันลุัฉโตรัตินทิวมาตันทิโตสุคังสุปฏิสุโตจัปมะปั้นจินะ ปาชติเอวามาทิคุณูป,ต,ต,ปตังปริตันตัมภนามเห <c oughs> <c oughs> การณียม,มาจะกุสเลนยัยนต่างสานต่างปทางอภิสเมจะสักโกชูจะสูชูจะสัวโจจ,จายสามุทวนติ มานิสันตุสตุจะสุภโรจะอาปกิโจุดจะสาลหุตเวติสฉันตินิโยจะนิปโกจะอาปักาโพกูเรสวนนุคิดโทนะจากขุทังสมาจเรกิงจิเยนวินยูปะเรอุปาวะเตยูสุขิโนวะเทมินโหตุสาเปสาตา

สมิมานิสัมภาวะเยอบริมาณังอุทังอโจติวิยังจาสัมภาตธ์อเวรังอชปัตตังติมทังจารังมิสินโนวาสยานวะยาวตาสาวิกาตมิโตเอตังสติอัทิเถรยัฟัมเมตังวิหารังอิทมะอุติต จานุปการมศิลวัะทาสเนนสามปันโนกาเมสุวิเนยเกธาในชาตุคาปสยยังปุนเรติเตหุธเมตังจิตตังมามาพุทธะพุทธานุภาเวนะธรรมเมตังจิตตังมามาธรรมะธรรมานุภาเวนะ สังฆะเมตังจิตตังมามาสังฆะสังฆานุภาเวนะกายกรรมมังวจิกรรมมังวโนกรรมมังสังจิจกรรมมังอาสังจิจกรรมมังขัมตุเมโอโหสิกรรมมังภาวะตุเมกรรมใดใดก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยร่วงเกิดดังโดยกายวาจาใจต่อพระพูธพระธรรมระสฆ์มารดาบิดาผู้มีพระคุณสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกภพชาจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอโสิกรรมในกรรมนันทั้งปวงขอให้ทุกทุกท่านตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดรับรู้และยกโทษให้เป็นโสิกรรมแก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อการอีกเลยแม้แต่กรรมใดใดที่ใครใครทำแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอโหสกกรรมให้ทุกท่านนับสิบยกขวยัยพระพุทธเจ้าและภายทานขอจงโนใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า<ต>เพื่อจะได้ไม่มีเรกัรกต่อกันตลอดไปข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่ผูกมาตัวเองและผู้อื่นขอให้ต่างฝ่ายต่างไม่สลายใจสัญญาทั้งปวง หากมีผู้ใดเคยสร้างเลยสร้างกรรมกับข้าวพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดพบใดก็ตามข้าวพเจ้าอินเดียโหสิกรรมให้ขอถอนความมาฆ่าความเมียบายและคำสับแช่งในทุกชาติทุกพขอให้ข้าวพเจ้านจากคำสับแช่งของมงชนของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าวพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนมงสาคณ้ ผู้มีประกาศคุณเพื่อและบริวารของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญนั้นทางโลกและทางธรรมคิดปฏิบัติแต่สิ่งงันดีสิ่งงันชอบความทุกข์ใหญ่ได้ใกล้ความเจ็บไข้ใใขขได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยทุกทั้งหลายจงเสริมสิ้นหายไปปารธนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้สิ่งนั้นจงพัานสำเร็จจงพัานสำเร็จจงพัานสำเร็จเถิด อิมานิปัญจาิิขาประธานิสมาธิยามิอิมานิปัญจาิิขาประธานิสมาธิยามิอิมานิปัญจาิิขาประธานิสมาธิยามิข้าพเจ้าขอกล่าวไหว้บูชาพระพุทธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเท่ยงลึกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกล่าวไหว้บูชาพระพุทธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเท่ยงลึกของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทธโธพระธรรมโพระสังโขเป็นที่พึ่งแทลึกของข้าพเจ้าอาหารสุก uh ิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอาหารมิทุโโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์อาหางอเวรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอาหารอพยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก อาหอารอนิโคโหมิขอยข้าพเจ้าจงป่าชตจักอุปสารสุขียาตานางริหารามิจงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนานเชิญอิมินาปุญญกรรมเมนะด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและสวดมนภาวนาวิปัชนากรรมฐานตลอดจนบุญกุศลใดใดทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสาดสมมาทุกพบชาถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอน้องถวายบุญความดีนี้แด่พระพุทธเจ้าพระรหัยสาวกพริยาบุคคลและผู้ที่ศัตองบ์เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหาบารมีอุดหนุนาำชูคุณบิดามารดาูัวจารย์ผู้มีประคุณทุกท่านในทุกภพชาตลอดทางเพื่อนบริวารสรรพสัตว์สรรพเมียทั้งหมด ชาพนเจ้ากำเนายเวททั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์ประสบแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและขอทินมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ไปให้ทุกลูกทุกนามทั้งนี้สิบชั้นโทมโลกชั้นเทวโลกมนุษย์โลกมารโลกยมโลก,ป 4, โลกเป็นทั้งสิบมีในโลกาาเป็นประชวรกายชาญราชาและในหมื่นโลกธาตุทั้งแสนจักรวิภพ,พทุกมิติเวลาทั้งที่เป็นมนุษย์อาวุธลูกยยวิญญาณและลูกวิญญาณและสัตว์สัตว์ทั้งหลาย ทางที่เป็นมิรสตัตโตผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิน้นตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าขอให้ทุกโลกทุกนามจงไปสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่นกันละกันเลยอย่าได้เปรียบเวรซึ่นกันละกันเลยขอให้มีแต่ความเมตตาและมมติต่อกันขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิบบส่งจงร่วมอนุโมทนาในกระแสะแห่งบุนี้และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจะพคงได้รับด้วยเทอม ด้วยอำนาจมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้จงเป็นปัจัะปัจจัยนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญาลุกคิดมีปฏิภาณหนเพีิมเชลิมหลังว่องไวเพราะความสุขของเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมเพราะความสุขของเจริญทางการงานการเงินครอบครัวความรักเพราะเจ้าศักดิ์และเวรกรรมทางปวงโมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุ